สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริง และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ 100 ปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยติดต่อกับผมได้ทั้งวันเลยนะครับ แต่ในกรณีที่ติดต่อผมแล้วนะครับไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็มีอีกช่องทางนะครับเพื่อนๆที่กำลังได้รับความนิยมนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่ง Facebook Fanpage ของเราเนี่ยนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้าไปโดยตรงได้เลยนะครับ หรือค้นหาทาง Facebook ก็ได้นะครับ โดยที่นะครับ พิมพ์ นี่เลยนะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ แคปไว้ดูก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อนๆไม่เช่าหาเนี่ยไม่ว่าอะไรนะครับเพื่อนๆนะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนนะครับ รายการไหนนะครับ ถูกใจเพื่อนๆนะครับเนี่ยข้อมูลเราลงให้แน่นๆเลยนะครับ แต่ละรายการเนี่ยมีความพิเศษยังไงนะครับ มีดียังไงนะครับ เราจะลงข้อมูลไว้ให้แน่นๆเลยนะครับ เพื่อนๆเข้าไปอ่านเข้าไปศึกษาได้นะครับ มีรายการไหนที่อยู่หรือไม่อยู่ก็ทักแอดมินนะครับได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ ทักแอดมินไปต่อรองราคาได้เลยนะครับทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ แล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทางร้านเนี่ยไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจมานะครับ ระยะเวลา1 ปีกว่าๆที่ผ่านมาที่เราทำมาตรงนี้นี่ถือว่าได้รับความประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อีก เพจก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามได้นะครับณตอนนี้นี่เพจนี้รู้สึกว่านะครับ จะ ทำผิดกฎ นะครับในการส่ง ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ส่งรูปมีดในเฟซนะครับก็เลยถูกระงับการใช้งานดังนั้นนี่ เพจนี้ถ้ามีการ นะครับไม่สามารถติดต่อได้ประมาณ3วันนะครับเพราะว่านะครับ บางทีโพสต์มีดเนี่ยก็ต้องระวังนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า เฟซบุ๊กมันจะตีว่าเป็นอาวุธนะครับ วันดีคืนดีนะครับเขาก็จะบอกว่าผิดกฎนั่นเองนะครับก็ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับใครที่ทักไปแล้วนี่นะครับแอดมินอาจจะตอบช้าหรืออะไรนี่ก็เนี่ยนะครับประมาณ3วันนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ายังไงก็นะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์มาก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ทางร้านของเราก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนะครับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกในการโอนเงินนะครับหรือตู้ ATM อยู่ไกลหรือไม่มีแอปมือถือนะครับก็ใช้บริการเก็บปลายทางได้นะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็ นะครับเช่นเคยนะครับเราก็จะมานะครับ ศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็เริ่มจากนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนะครับผมจะส่งให้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือนะครับเบี้ยแก้จันเพนนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นเบี้ยแก้ตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ทำออกมาได้ปราณีตและก็สวยงามมากนะครับไม่ใช่งานชุ่ยๆไม่ใช่งานหยาบๆนะครับเป็นงานอย่างดีนะครับซึ่งเบี้ยแก้ ของหลวงพ่อเนี่ยไปไล่ดูได้นะครับจะหางานดีๆแบบนี้ มีน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ผมเคยเจอตัวหนึ่งที่ผมไม่เคยปล่อยเลยนะครับนั่นก็คือปี61นะครับแล้วก็เบี้ยแก้หอระฆังปี60นะครับที่ผมใช้อยู่ ที่ผมเก็บไว้นะครับแล้วก็มีเบี้ยแก้วัดก็คือ ที่อยู่ในตู้วัดเท่าทุกวันนี้ก็มีนะครับก็จะมี นะครับรับเข้ามาเรื่อยๆนะครับซึ่งเป็นเบี้ยแก้ของโรงงานนะครับหลวงพ่อท่านก็ปลุกเสกแล้วก็มีคนไปนำไปใช้นี่มีประสบการณ์เลยนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่อันนั้นก็เป็นเบี้ยแก้โรงงานก็เข้าใจตามนั้นเลยนะครับ ราคาก็จะไม่แพงด้วยแต่ถ้าเป็นเบี้ยแก้ที่นะครับสร้างตามตำราโบราณแบบนี้นะครับเบี้ยหอยนะครับที่ใช้เบี้ย32ฟัน นะครับแล้วก็อุดชันโรงใต้ดินนะครับแล้วก็หุ้มตะกั่วแบบนี้นะครับแล้วก็ยิงเลเซอร์ถอดลายมือมาจากยันของหลวงพ่อนะครับ จำนวนการสร้างเพียง200 ลูกเท่านั้นนะครับ ไม่รู้เรียกเป็นลูกหรือเรียกเป็นตัวนะครับ เอาเป็นว่า200ลูกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปลุกเสก แช่น้ำมนต์จันเพญในคืนวันเพ็ญวันลอยกระทงที่ผ่านมานั่นเองนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่ครับมีรูปการปลุกเสกนะครับแล้วก็ก่อนจะปลุกเสกเนี่ยนะครับหลวงพ่อบุญมาเนี่ยนะครับปลุกเสกให้ก่อนแล้วด้วยนะครับดังนั้นนี่นะครับจึงมีความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ ยอดผมมีมา15ลูกตอนนี้เหลือเท่านี้แล้วนะครับเพื่อนนะครับใครที่สนใจรีบทักมานะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเพื่อนผมไม่สามารถหายอดได้นะครับ ของดีเนี่ยมีน้อยเลยนะครับผมเก็บไว้ด้วยผมเก็บไว้ ส่วนตัวเนี่ยนะครับ2ชุด นะครับเพื่อนหลังนี้เหลือแบ่งปันเท่านี้เลยนะครับเพื่อนนะครับสำหรับใครที่จองมาแล้วแล้วโอนเงินมาแล้วนี่ผมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ให้สบายใจได้เลยนะครับเดี๋ยวแจ้งสลิปไปอีกทีนะครับเพื่อนนะครับวัตถุมงคลแนวเครื่องรางที่หายากอีกรุ่นก็คือตะกรุดมหาลาภหอฉันนั่นเองนะครับ หลวงพ่อจานนอกจานในนะครับ โดยเฉพาะดอกนี้นี่นะครับอุดเทียนชัยนะครับถือว่าหายากนะครับปกติจะอุดผงพิเศษเนี่ยก็หายากแล้วนะครับเป็นตะกรุดที่ได้รับความนิยมมาช้านานนะครับแล้วก็เล่นหาเป็นสากลนะครับเพื่อนนะครับต่อโค้ดพัด โค้ดตัวเดียวกับมีดหอฉันนะครับแล้วก็ นะครับต่อโค้ดตัวนะตัวเดียวกับเหรียญหอฉันนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นของหายากไปแล้วนะครับเพื่อนหรือจะเป็นตะกรุดที่หายากอีก ก็คือตะกรุดหอระฆังครับตะกรุดหอระฆังจะมี2ขนาดนะครับขนาด5นิ้วแล้วก็ขนาด ประมาณนี้นะครับประมาณ 1.5 นิ้วนะครับเพื่อนนะครับถือว่าเป็นตะกรุดที่หายากนะปลุกเสก4วาระกันเป็น1ไตรมาสนะครับเพื่อนนะครับ ของดีเลยนะครับเนี่ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดวัดเขาล้อก็ได้รับความนิยมนะครับตอนนี้ผมเอามาแบ่ง10เล่มสุดท้ายนี่นะครับเหลืออยู่ไม่กี่เล่มแล้วนะครับเพื่อนก็มีคนที่มาแบ่งไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับเหล็ก วัดเขาล้อเนี่ยมีดียังไงเนี่ยสอบถามข้อมูลได้นะครับทักแอดมินไปได้เลยนะครับหรือทักผมมาก็ได้นะครับผมมีเวลาเนี่ยผมจะส่งให้นะครับเหลือไม่กี่เล่มแล้วนะครับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับ เขาเรียกว่า rare item นะครับอันนี้ถือว่าเป็นพระเอกของคลิปนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับดูดีๆนะครับเพื่อนนะครับ นั่นก็คือนี่เลยนะครับมีดปี62นะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับเจ้าของเดิมนี่เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ นี่นะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวแบบนี้นะครับพิเศษตรงไหนนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นแต่การโอ้ผมจับแล้วขนลุกเลยครับ เพื่อนๆเคยเห็นการแกะหน้าเกี้ยวแบบนี้หรือเปล่า ไอ้แกะพญานาคแบบนี้ไหมนะครับเพื่อนๆเคยเห็นการแกะพญานาคแบบนี้ไหมมีความละเอียดอ่อนช้อยแล้วก็งดงามมากนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ เอาตรงๆก็คือตั้งแต่ผมเล่นมีดมาเนี่ยเล่มนี้เป็นเล่มแรกที่ผมได้เห็นแล้วก็ได้จับนะครับ มีดปี62นะครับ ไม่ได้มีหมายเลขอะไรนะครับมีแต่โค้ดวัดพัด98ตรงปลายมีดนะครับแล้วทรงใบมีดเนี่ยคล้ายๆทรง 2.5 นิ้ว มีดวัดปกตินะครับ ก็จะมีความโค้งแล้วก็ปลายแหลมแบบนี้นะครับซึ่งจะไม่เหมือน นะครับเปรียบเทียบก็จะไม่เหมือน มีดรุ่นเก่าทั่วไปนะครับอย่างนี้61เนี่ยสไตล์การ ความโค้งเนี่ยก็จะประมาณนี้แต่62เนี่ยเล่มนี้จะไม่เหมือนใครเลยนะครับปกติมีด62ก็จะประมาณปี61แบบนี้นะครับ พิเศษตรงนั้นก็คือนะครับ มีตะกรุดทองเหลืองตรงนี้เป็นตะกรุดจานมือนะครับกำลังหาประวัติที่ชัดเจนอยู่นะครับตอนนี้มีข้อมูลบ้างบางส่วนนะครับแต่ข้อมูล ที่ชัดเจนจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็นะครับ ด้านและฝักทำจากไม้ เสาศาลาหลังเก่าอยู่แล้วนะครับไม้ประดู่ศาลาหลังเก่าอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นชุดเดียวกันกับพวกมีดวาระวันเกิดหลวงพ่อปี63อะไรพวกนี้แล้วก็หอระฆังนั่นเอง นะครับแล้วก็มีรอยจานแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่ครับ นะครับ จีบมาในราคาที่สูงนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือถามว่าทำไมต้องเอามานะครับ ผมไม่เช่าคนอื่นเขาก็เช่านะครับ ถามว่าซีเรียสไหมถ้าเช่ามาราคาสูงแล้วเปิดราคาไปแล้ว ไม่มีเจ้าของหรือปล่อยเช่าไม่ได้ไม่ซีเรียสครับมันหาไม่ได้นะครับของบางอย่างเนี่ยนะครับ มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับเพื่อนมันไม่ได้แพงมากนะครับเอาที่แบบถามว่าราคาสูง ในที่นี้ก็คือในบรรดามีดปี62เนี่ยนะครับ เล่มนี้ก็จะรับเข้ามาแพงที่สุด นะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเอาคนที่ชอบจริงๆเนี่ย รูปปากเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ rare item นะครับของ rare item แบบ มีน้อยนะครับมีไม่กี่ชิ้นนะครับ แล้วมีแล้วแบบคุยได้เท่อะไรประมาณนั้นนะครับในสายนี้ก็แบบนี้เลยนะครับเพื่อน นะครับซึ่ง นะครับ ใครอยากจะเอาไปดูแลต่อก็ทักได้นะครับ ผมก็บอกบางๆนะเพราะว่ามันมาสูงแล้วนะครับเอาบอกแค่นี้นะครับแต่ผมเปิดราคาไม่ต้องมาต่อ นะครับเพราะว่าผมไม่ซีเรียสนะครับ ผมยินดีเก็บนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับสวยงามบอกตรงเลยครับเจ้าของเดิมนี่เก็บไว้อย่างดีนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็นะครับต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับมีดวาระวันเกิดหลวงพ่อนะครับด้ามกระดูกฝักกระดูกแบบนี้นะครับเป็นมีดที่สวยงามนะครับ เขาเรียกว่ามีดรำวงนะครับ ซึ่งนะครับพิเศษ จำนวนการสร้างนะครับ 2.5 นิ้วแบบนี้นี่999 เล่มนะครับเป็นมีดวันเกิดนะครับหรือมีดรำวงนะครับซองเดิมแบบนี้ก็ยังอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อตอนปี 63 นี่ฮือฮามากนะครับรุ่นนี้ตอนที่ผมเข้าไปประมาณกลางปี 63 เนี่ยแพงมากนะครับรุ่นนี้ นะครับหายากด้วยแล้วพิเศษก็คือนะครับเป็นกรรมการนะครับนี่นะครับกรรมการก็จะมีน้อยลงไปอีกโอ้โห นะครับ กรรมการน่าจะสร้างประมาณ 100 เล่มเท่านั้นนะครับ100 กับ 999 เล่มนะครับธรรมดา ก็ตีไป 1,000 เล่มนะครับกรรมการ 100 เล่มหายากเลยนะครับ อันนี้ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะครับ ลูกค้าเห็นนี่โดดใส่เลยนะครับในราคาที่แบบกันเองสุดๆนะครับถ้าเป็นช่วงปี63ตอนนั้นนี่โอ้โหไม่ได้นะครับราคานี้นะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ครับแกะกล่องนะครับยังไม่ได้ทักใครนั่นก็คือสาริกาฉลองหอระฆังปี63นะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับเพื่อนนะครับหายากแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดวันเกิดหลวงพ่อปี63นะครับ จำนวนการสร้าง999เล่มนะครับมีดวาระใดๆก็ตามนะครับที่ต่อโค้ดวัดแล้วก็ มีหมายเลขเนี่ยนี่ครับต่อที่สันมีด ผมบอกเลยว่าอนาคตไกลแน่นอนนะครับ ไม่ต้องบอกแล้วครับก็รู้กันดีอยู่แล้วครับสายเล่นสายเก็บนะครับเล่มนี้ถือว่าสวยงามนะครับ หายากแล้วครับเพื่อนนะครับมีดวันเกิดเนี่ยผมเอามาปล่อยเช่าหลายเล่มแล้วนะครับ ซึ่งเล่มนี้นะครับก็ยังอยู่นะครับก็ไม่ซีเรียสนะครับเดี๋ยวก็ไปนะครับเพื่อนนะครับรอเจ้าของเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็มีคนทักเข้ามาถามนะครับผมบอกเลยว่าหายากนะครับ อะไรก็ตามที่ผมบอกว่าหายากก็คือหายากจริงนะครับจากนารายณ์ทรงปีกุ้งต้นปี63แบบนี้นะครับ1 เดือนนะครับมีดจะเข้าแค่1ครั้งนะครับ ดังนั้นนี่อัตราส่วน นะครับก็คือ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งก็มี4อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็มีเข้า2ครั้งเท่ากับว่านะครับ1ต่อ7นั่นเองนะครับ มันจะมีน้อยมากนะครับถือว่าเป็นมีดในตำนานไปเลยก็ได้นะครับตอนปี63นี่นะครับ พบเห็นน้อยมากเลยครับตอนนี้นะครับเฉพาะปี63เนี่ยมันก็เจอน้อยอยู่แล้วนะครับเอาที่โค้ดแท้ๆนะถ้า จะไปรวมของเก๊นะครับ พวกของเก๊นี่นะครับเยอะเลยนะครับแต่เอาที่แท้ๆจริงโค้ดต้นปีเนี่ย ก็เจอน้อยอยู่แล้วนะครับเพื่อนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย นะครับเขาไปต่อแถวเอานะครับเพื่อน มีดเข้าเนี่ยอาทิตย์หนึ่งไม่ถึง100เล่มนะครับแต่คนไปต่อแถวเอาเยอะมากนะครับ แล้วคิดดูเพื่อนกว่าจะได้นะครับ3ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับดังนั้นนี่ใครที่ไปตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ปล่อยนะครับ เขาไม่ปล่อยนะครับเพื่อนนะครับเขาเก็บหมดนะครับเพราะว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าสตอรี่ของเขานะครับเพื่อน นะครับไปต่อแถวต่อตากแดดตากลมไปกว่าจะได้นะครับเดินทางไปข้ามจังหวัดไปหลายจังหวัดนะครับกว่าจะไปถึงแล้วก็ไปต่อแถวได้ แล้วก็ไปได้บูชามาณตอนนั้นนี่คือฮามากเขาถือว่าเป็นของพิเศษสำหรับเขาเลยนะครับดังนั้นนี่มีดปี63ที่เขาไปต่อแถวเอาส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ปล่อยนะครับเพื่อนนะครับ แบบนี้นี่นะครับถ้ามีหลุดออกมานี่ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับสำหรับใครที่ นะครับไม่ต้องไปต่อแถวไว้นั้นก็ดีเลยนะครับ รีบทักมานะครับต้นปี63เนี่ย นะครับ ไล่ลงไปนี่หายากแล้วนะครับเพื่อนหรือจะเป็นนะครับมีดปี61นะครับลายหน้าเกี้ยวหางโตแบบนี้นี่กับใบวิ้งๆแบบนี้หายากเลยนะครับเพื่อนนะครับ รอยจานแบบนี้นี่ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นรอยจานนิยมนะครับแบบนี้นะครับเพื่อน ก็รีบทักมานะครับหรือจะเป็นนะครับมีดนะครับยกช่อฟ้านะครับศาลา100 ปีนะครับ ใบเหล็กแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ ใบเหล็กขาวแบบนี้นะครับอันนี้เก็บดีมากนะครับ จำนวนการสร้างประมาณ 3,000 ชุด 3,000 เล่มนะครับเขาเรียกเป็นชุดเพราะว่านะครับ เช่ามีด1เล่มเนี่ยจะแถมเหรียญหล่อแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้แกะออกมานะครับผมได้มาอย่างนี้เลยนะครับก็คือ10เหรียญนะครับ เช่ามีดแถมเหรียญนะครับเรียกเป็นชุดนะครับมีทั้งหมด 3,000 ชุดประมาณนี้และที่พิเศษก็คือเล่มนี้หมายเลข1นะครับโอ้โหจ่าฝูงนะครับหมายเลข1นะครับเล่มนี้นะครับแล้วก็สภาพสวยงามมากไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับซองเดิมแบบนี้นะครับนี่นะครับซองสีฟ้านะครับยกช่อฟ้าสาระ100 ปีนะครับซองเดิมแบบนี้นะครับหมายเลข1นะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับถือว่าเป็นมีดที่ วาระของวัดนะครับ ยกช่อฟ้าสาระ100 ปีนะครับ เช่ามีดแถมเหรียญ10เหรียญนะครับในราคาที่แบบโอ้โหสบายกระเป๋าเลยนะครับเพื่อนนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นนะครับ รุ่นประสบการณ์นะครับตอนนี้ลังหนึ่งนี่ ทะลุครึ่งแสนไปแล้วนะครับผมก็ยิ้มเลยนะครับเพราะว่าผมมี1ลังที่แบบไม่ได้แกะเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีคนทักมาต่อรองราคาแล้วนะครับว่าจะเปิดเท่าไหร่นะครับผมก็บอกว่าผมมีราคาในใจตั้งแต่นานแล้วนะครับก็บอกไปเขาบอกว่าดีอีกแป๊บเขาจะทักมานะครับ หรือใครที่อยากจะสวนนะครับ1รังนะครับพระปิตานะครับ ก็รีบมาเลยนะครับอันนี้เพิ่งได้เข้ามานะครับก็คือไปหาเช่ามาเหมือนกันนะครับเพราะว่าของตัวเองเนี่ย1ลังจะไม่แกะนะครับ ใครที่สนใจนะครับอันนี้เป็นตะกรุด3กษัตริย์นะครับ เป็นเนื้อ ว่านสบู่เลือดนะครับสีแดงนะครับสภาพสวยงามมากนะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับเอามาแบ่งปันนะครับ ตอนนี้ก็ไปประมูลมาก็โอ้โหราคาก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับก็ นะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับราคาบุบางๆนะครับแบ่งกันไปนะครับ แต่หนึ่งลังของผมนี่ผมไม่แกะแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ใครที่อยากจะยกลังก็สวนมาเลยนะครับ 097 019 5618 นะครับเพื่อนๆนะครับ โชว์กันอีกครั้งนะครับกับ นี่เลยนะครับ rare item นะครับ ไปหาดูได้นะครับเพื่อนๆนะครับไปหาดูก่อนนะครับแล้วมีก็ใครที่เจอแบบนี้ก็ถ่ายรูปแล้วก็ นะครับทักแชทมาพูดคุยกันนะครับถ้ามีประวัติมีอะไรก็หรือเม้นใต้คลิปได้นะครับใครที่มีข้อมูลนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ผมเนี่ยหาของเก่ง ที่สุดคนหนึ่งนะครับ ผมยังไม่เคยเจอเลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่นะครับตะกรุดทองเหลืองจ่ายเหมือนแล้วคนที่เก็บเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยถือว่า ใกล้ชิดนะครับ ถึงได้ของพวกนี้มานะครับใครมีร่วมโชว์นะครับหรือมีข้อมูลก็ นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับก็ขอให้นะครับหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับเฮงๆรวยๆนะครับค้าขายก็ให้มีเงินมีทองกันทั่วหน้านะครับเพื่อนๆนะครับรับตำแหน่งราชการอะไรก็ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งกันนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนะสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับ ขอให้มีความสว่าง ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม